เราพาชมมา Makamwaan นะคะ ตอนนี้พามากินปาท่องโก๋น่ากินมากเลยเราเจ้าของปาท่องโก๋เอ้ยปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้นะคะ อยู่ตรงทางไป หน้ามอชอนะคะ ตรงแยกโรงแรมภูคำเลยมานิดเดียวก็เจอหน้าเซเว่น เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำปาท่องโก๋นะคะ ง่ายๆค่ะ ได้แป้งมาแล้วเสร็จสรรพแล้วก็มีการหั่นอย่างนี้นะคะ
พ่อหนูว่างงานเลย
อันนี้ลอง test ดูเฉยๆนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำแตะ
แอมเอาก็สติกเกอร์ใส่กล่องมาด้วยนะคะ
แค่นี้นะคะ ข้างเดียวใช่ไหมคะคุณพ่อค่ะ ข้างเดียว เราก็เอาประกบกัน บีบตรงกลางนิดนึงนะคะ แล้วก็ยืดนิดนึง แล้วก็ลงไปทอด
จะส่งกลับไป
คู่ที่สอง ก็ยืดแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่ง
วันนี้มาจะทำหามาเที่ยวอย่างเดียวใช่
นี่ค่ะ เรามีผู้ช่วย แต่ผู้ช่วยเราเป็นเจ้าของร้าน
หน้าตาดี
<laughs> หน้าตาดีนะคะ ก็ใครสนใจราคาขายง่ายๆ เท่าไหร่นะ2ตัว5 บาท
ตัว5 บาท
ส่วนน้ำเต้าหู้แซ่บมากน้ำเต้าหู้แท้100%ค่ะ ใครไม่เคยเจอต้องมาที่นี่นะคะ6 บาทค่ะใส่เครื่อง10 บาท เปิด2รอบ รอบแรกก็6โมงเช้าถึง2ทุ่มถึง8โมงครึ่งนะคะ ส่วนอีก1รอบก็คือประมาณ5โมงเย็นเนาะ
ค่ะ
ประมาณ5โมงเย็นปิด4ทุ่มนะคะ เปิดทุกวัน มีหนุ่มหล่อหน้าตาดี แล้วก็มีสาวสวยประจำการอยู่ที่น้ำเต้าหู้นะคะน้องอุ๋ยค่ะ
วันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
เจ้าของ Gossip Girl ค่ะไม่เกี่ยวเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันใครที่มาเชียงใหม่นะคะอย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้
เช็คอินได้นะคะครีมน้ำเต้าหู้ค่ะ
เลยนะ
เช็คอินได้นะคะ
เช็คอินได้นะคะร้านน้ำเต้าหู้มีชื่อร้านอะไรยังไงบ้าง
คิมค่ะ ชื่อพ่อคิมครีมน้ำเต้าหู้
คิมนี่ค่ะคิมน้ำเต้าหู้ อย่าลืมนะคะไปละแนะนำเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย